ผมได้รับมอบให้เป็นประธานอนุกรรมการทางด้านกฎหมาย และการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม คณะอนุกรรมการชุดนี้นะครับ เป็น กลไกของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่จะรับคำร้องเพื่อขอให้ตรวจสอบในเรื่องทางด้านกฎหมาย และก็การปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็เสนอคำร้องมานะครับ ไม่ใช่คำร้องนี้คำร้องเดียวนะฮะ หลายคำร้องแต่ผมจะยกตัวอย่างสักคำร้องหนึ่งนะครับในประเด็นของสิทธิ ในการที่จะ ได้รับการลบประวัติ อาชญากร ที่มีอยู่ติดตัวเขา ในเรื่องนี้นะครับ ความเป็นมาของคำร้องเกิดขึ้นทางอีสาน ก็มีคำร้องหนึ่งนะครับ ผมคงไม่เอ่ยชื่อนะ เขาก็ร้องมาว่า ในเรื่องพระราชบัญญัติการรับราชการทหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าไม่ไปรับหมายเรียกเกณฑ์ทหารพูดกันง่ายๆนะเกณฑ์ทหารเนี่ยที่เพิ่งผ่านไปเมื่อเมษายน ถ้าไม่ได้รับหมายเกณฑ์ ก็จะมีโทษจำคุก สามเดือน ปรับสามร้อยหรือทั้งจำทั้งปรับ ปรากฏว่าศาล ที่เกิดเหตุ ศาลก็ตัดสิน ว่าผู้ร้องเนี่ย ไม่ไปรับหมายเกณฑ์ก็มีโทษ โทษนั้นเป็นโทษทางอาญา ซึ่งมันสูงกว่าลหุโทษนะฮะคือสามเดือนแล้วก็สามร้อย สูงกว่าลหุโทษ ศาล ก็ปรับอย่างเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผู้ร้องคนนี้ ถูกศาลสั่งปรับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพราะไม่ไปรับหมายเกณฑ์เพราะลืมอ่ะลืมรับ มีความผิดศาลปรับแล้วนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ ปรากฏไปสมัครอะไรไม่ได้เลย ไปสมัครราชการก็ไม่ได้ ไปสมัครเอกชนก็ไม่ได้ ไม่ได้เพราะมีประวัติอาชญากร เพราะมีโทษ ตรงนี้นะครับเราก็ให้ความสำคัญว่า ลักษณะการกระทำความผิดของบุคคลเนี่ย สังคมจะตีตัวหรือตีตาเขา ตลอดชีวิตหรือไม่ เราจะให้โอกาสในสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เป็นผู้ร้ายโดยสันดาน ให้เขากลับตัวเป็นคนดี เข้ามารับใช้สังคมให้โอกาสเขาไหม ในส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่า ถ้าเขาไม่ได้มีนิสัยเป็นโจรผู้ร้ายโดยสันดาน แล้วเขาทำโดยหลงลืม นะครับแล้วก็ โทษ ที่ได้รับคือปรับหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย แล้วก็ ไปสมัครอะไรก็มีประวัติอาชญากรผมผมว่าตรงนี้ก็ควรจะคุยกัน ก็เลยเชิญทางกองทะเบียนประวัติอาชญากร สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาพูดจากัน ปรากฏว่าในระเบียบที่ไม่เกี่ยวกับคดีนะ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็มีอยู่สิบสองฐานความผิด สิบสองอย่างพูดกันง่ายๆถ้าเข้าเขตสิบสองอย่างเขาจะลบทะเบียนประวัติให้ แต่เรื่องนี้ปรับหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ที่ผมเรียนว่าไม่ใช่ความผิดลหุโทษ เพราะโทษในกฎหมายมันสูงกว่าลหุโทษแต่ที่ปรับหนึ่งร้อยห้าสิบมันคือลหุโทษนะ ปรับอย่างเดียวก็ไม่เอาจำคุกนี่ ตรงเนี้ย มันก็ควรจะล้างประวัติอาชญากรเขาเสียเพื่อให้เขาไปมีงานทำไปสมัครอะไรไม่ใช่ว่าเขาจะสมัครได้เลยนะให้มีสิทธิ์สมัครแล้วก็สอบสอบได้ถึงเข้าไปทำงาน เราก็เชิญคุย พอเราเชิญคุยในสิ่งเหล่านี้เราก็พบอีกครับว่า นอกจากเรื่องนี้ เรื่องปรับสถานเดียวนะ ก็ยังมีเรื่องพรบที่เกี่ยวกับศาลเยาวชนวิธีพิจารณาคดีเยาวชนที่เด็กกระทำความผิด แต่โทษสูงพอสมควร แต่ในทางทางราชการเนี่ยเอาพูดง่ายๆว่าไม่ดำเนินคดีแต่อยากจะให้กลับตัวเป็นคนดี ตรงนี้ก็ไม่ฟ้องศาล ตรงนี้ก็มีประวัติเราก็บอกเอ๊ะอย่างเงี้ย มันควรจะ ลบล้างให้เขาได้หรือไม่ อีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องของพระราชบัญญัติความรุนแรงในครอบครัว ตรงนี้เราต้องการครอบครัวสมานฉันท์ ต้องการให้สามีภรรยาดูแลกันให้บุคคลในครอบครัวดูแลกัน ก็ไม่เอาเรื่องไปศาลแต่เป็นเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของความประพฤติแล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งในเรื่องของกฎหมายของปปชนะครับถ้าชี้ว่าไม่มีมูล ส่วนมากมันจะลบล้าง แต่กฎหมายเนี่ยนะครับมันไปอยู่มันไม่มีอยู่ในฐานความผิดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันก็เลยไม่ลบ ที่ผมกล่าวมาสี่ประเด็นเนี่ยเราก็เห็นว่าอย่างเงี้ย มันควรจะลบประวัติอาชญากรให้เขา ก็เชิญชี้แจงทำความเข้าใจ ปรากฏว่าเราเสนอแนะนโยบายในเรื่องนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นด้วย ก็เลยแก้ไขให้อีกสี่ฐานความผิด รวมของเก่าสิบสองฐานความผิดเนี่ยนะครับเป็นสิบหกฐานความผิดก็คือแก้ไขตามที่คณะอนุกรรมการที่ผมดูแลแล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในภาพรวมเห็นด้วย เราก็ถามต่อว่า ประวัติอาชญากรของประเทศเราเนี่ยมันมีจำนวนสักเท่าไหร่ ปรากฏผมได้ตัวเลขมา สองปีที่แล้วนะ เก้าล้านเศษ ขณะนี้ผมทราบว่าสิบเอ็ดล้าน มันก็กลายเป็นว่าในสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยไปทำอะไรก็ไม่ได้ไปรับราชการก็ไม่ได้ไป สมัครเอกชนก็ไม่ได้เนี่ยนะครับทำอย่างไร ถึงจะดูแล ในสิ่งที่มันกระทบนิดหน่อย แล้วก็ให้อภัยกันแล้วให้สังคมเนี่ยรับ นะครับหมายถึงรับบุคคลรับพิจารณานะบุคคลเหล่านี้ให้มีโอกาสเข้าไปรับใช้สังคมในฐานะที่เราต้องคืนคนดีเข้าสู่สังคมแต่คนไม่ดีนะฮะเอาไปเก็บไว้เลยฮะ ไปเก็บหมายถึงเราไม่ได้ไปละเมิดสิทธินะอย่าให้มาทำลายสังคมในสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเจตนาที่ดี